ยังคนนอกอย่างเรา ดูเหมือนกำลังประเมินค่าอะไรบางอย่าง แล้วถ้าเลี้ยงไม่ดีล่ะ ฉันถามด้วยความไร้เดียงสา แม่หยุดเคี้ยวข้าว หันมามองหน้าฉันแล้วพูดเสียงเข้ม อย่าถาม และอย่าทักถ้าเห็นใครทำอะไรแปลกๆตอนกลางคืน เข้าใจไหมทิพย์ คืนที่สามเป็นคืนเดือนมืด อากาศอบอ้าวผิดปกติ ฉันตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะปวดปัสสาวะ สมัยนั้นห้องน้ำยังเป็นส้วมหลุมแยกตัวออกจากตัวบ้าน ต้องเดินลงบันไดไป ฉันเขย่าตัวแม่ แต่แม่หลับลึกมาก ด้วยความปวดจนทนไม่ไหว จึงตัดสินใจคว้าไฟฉายกระบอกเก่าๆ แล้วค่อยๆย่องลงบันไดไปเอง บรรยากาศข้างล่างเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเอง แสงไฟฉายสาดส่องไปตามทางเดินดิน ส่องให้เห็นโอ่งน้ำและกองฟืน ทันใดนั้น หูของฉันก็ได้ยินเสียง เจ็บ เจ็บ เสียงเหมือนคนกำลังเคี้ยวอะไรบางอย่างที่เหนียวและสดดังมาจากเล้าไก่หลังบ้านยาย ความอยากรู้อยากเห็นของเด็กทำให้ฉันค่อยๆเดินไปทางต้นเสียง ฉันแอบมองผ่านร่องไม้ไผ่ของรั้วเล้าไก่ ภาพที่เห็นทำให้ฉันตัวแข็งไปเลย ใต้แสงจันทร์ที่สลัวราง ฉันเห็นร่างของคน ไม่สิ ร่างของหญิงแก่คนหนึ่ง ผมยาวรุงรัง นั่งยองๆอยู่กลางเล้าไก่ ในมือของแก ถือไก่สดๆที่คอหักพับ เลือดสีแดงฉานหยดลงพื้น แกกำลังฉีกเนื้อไก่ดิบกิน เสียงฉีกเนื้อและเสียงเคี้ยวดังลั่นในความเงียบ จังหวะที่แกเงยหน้าขึ้น แสงไฟฉายของฉันเผลอสาดไปกระทบใบหน้า ใบหน้านั้นเปื้อนเลือดที่มุมปาก ดวงตาเบิกโพลงสะท้อนแสงไฟเป็นสีแดงวาโรจน์เหมือนสัตว์ป่า นั่นคือป้าแย้ม เพื่อนบ้านที่เพิ่งเอาขนมมาให้ฉันเมื่อตอนเย็น ป้าแย้มแสยะยิ้มที่เต็มไปด้วยเลือด แล้วส่งเสียงขู่ในลำคอ ไป ฉันกรีดร้องไม่ออก ทิ้งไฟฉายแล้ววิ่งตีนเปล่าขึ้นบันไดบ้านอย่างไม่คิดชีวิต ฉันมุดเข้ามุ้ง กอดแม่แน่น ตัวสั่นเทาจนแม่ตื่น ทิพย์เป็นอะไรลูก แม่ถามด้วยความตกใจ แม่ป้าแย้ม กินไก่ป้าแย้มกินไก่ดิบๆ ฉันละล่ำละลักบอก ทันใดนั้น ยายที่นอนอยู่อีกมุมห้องก็ลุกขึ้นนั่งในความมืด ยายพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยจนน่าขนลุก นอนซะทิพย์เอ็งตาฝาด พรุ่งนี้ค่อยคุยกัน เช้าวันรุ่งขึ้น หมู่บ้านตกอยู่ในความโกลาหล แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว กลับเป็นความตื่นเต้น ชาวบ้านบอกว่า เจ้าพ่อลง ที่ลานกลางหมู่บ้านมีการกางเต็นท์ผ้าใบและเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ชุดใหญ่